เคยสงสัยมั้ยว่าทำไมเวลาเราดูแผนที่การบินถึงเห็นเครื่องบินบินโค้งๆ ไม่บินเป็นเส้นตรงจากจุด A ไปจุด B ง่ายๆ เหมือนที่เราลากเส้นบนกระดาษ ทั้งๆที่ในชีวิตจริง การเดินทางด้วยเส้นทางที่สั้นที่สุด มันควรจะประหยัดทั้งเวลาและเชื้อเพลิงไม่ใช่เหรอ เรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นเยอะเลยครับ อย่าเพิ่งคิดว่านักบินเขาขี้เกียจหาเส้นทางตรง หรือแอบอู้วางแผนไปแวะเที่ยวที่อื่นก่อนนะ เพราะเบื้องหลังเส้นทางการบินที่ดูอ้อมโลกเหล่านั้น มันซ่อนความฉลาดและหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งเอาไว้ ลองนึกภาพตามนะ โลกของเรามันกลม แผนที่ที่เราเห็นกันจนชินตา มันเป็นแค่การคลี่โลกกลมๆ ให้แบนราบเท่านั้นเอง ซึ่งในการคลี่ออกมาเนี่ย มันก็ต้องมีการบิดเบือนเกิดขึ้น ลองนึกภาพเปลือกส้มที่เราพยายามจะแปะลงบนโต๊ะให้แบนราบ มันก็ต้องมีการฉีกขาด หรือไม่ก็ต้องมีส่วนที่ย่นใช่ไหมครับ แผนที่โลกก็เหมือนกัน ทีนี้ไอ้เส้นตรงที่เราเห็นบนแผนที่แบนๆเนี่ย จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เส้นทางที่สั้นที่สุดบนพื้นผิวโลกครับ เส้นทางที่สั้นที่สุดบนทรงกลม เราเรียกว่า Great Circle Route หรือเส้นทางวงกลมใหญ่ ซึ่งมันจะมีลักษณะโค้งๆ อย่างที่เราเห็นในการติดตามเที่ยวบินนั่นแหละ อธิบายง่ายๆ ก็คือ ลองเอาเชือกพันรอบโลกโลกจากกรุงเทพไปนิวยอร์ก โดยให้เชือกตึงที่สุด เส้นทางของเชือกนั่นแหละครับ คือเส้นทางวงกลมใหญ่ ซึ่งมันจะโค้งขึ้นไปทางเหนือมากกว่าเส้นตรงที่เราลากบนแผนที่แบนๆซะอีก แต่เดี๋ยวก่อน ความฉลาดของการบินไม่ได้จบแค่นั้น นอกจากเรื่องของระยะทางที่สั้นที่สุดแล้ว ยังมีอีกปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อเส้นทางการบิน นั่นก็คือลมครับ บนชั้นบรรยากาศสูงๆ จะมีกระแสลมแรงที่เรียกว่า jet stream พัดจากทิศตะวันตกไปตะวันออก การบินตามกระแสลมนี้จะช่วยลดระยะเวลาการบินและประหยัดเชื้อเพลิงได้อย่างมหาศาล ลองคิดดูว่าถ้าเราพายเรือตามน้ำ มันก็จะเร็วกว่าพายทวนน้ำใช่ไหมครับ เครื่องบินก็เหมือนกัน ดังนั้น เวลาวางแผนการบิน นักบินและทีมงานจะต้องคำนวณทุกอย่างอย่างละเอียด ทั้งเส้นทางวงกลมใหญ่ กระแสลม สภาพอากาศ เพื่อให้ได้เส้นทางที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่สั้นที่สุดเท่านั้น สรุปก็คือ เส้นทางการบินที่ดูเหมือนจะอ้อมโลก จริง ๆ แล้วมันคือการผสมผสานระหว่างหลักการทางคณิตศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และอุตุนิยมวิทยา เพื่อให้เราเดินทางได้อย่างปลอดภัย ประหยัด และมีประสิทธิภาพมากที่สุด ความรู้บางอย่างอาจไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่เปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก แล้วคุณล่ะ เคยสังเกตเส้นทางการบินบนแผนที่บ้างไหม ถ้าเรื่องแบบนี้มันน่าสนใจสำหรับคุณ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน แค่นี้ยังไม่พีคเรื่องต่อไปยิ่งกว่านี้อีก อย่าลืมกดติดตามไว้นะ